รวมที่พักเกาะเสม็ดติดทะเลต้อนรับซัมเมอร์ เตรียมบิกินี่ให้พร้อม แล้วจองตั๋วจองที่พักไปเที่ยวเกาะเสม็ดกัน วันนี้แอดมินขอนำเสนอที่พักเกาะเสม็ดติดทะเลสวยๆ มาให้ทุกคนกันค่ะ Sawasdee-coco ที่พักสุดมินิมอล ทะเลน้ำใสปิ๊ง ที่พักบนหาดทรายแก้ว ตกแต่งด้วยโทนสีขาวสบายตา มุมถ่ายรูปปังๆเพียบ คือถ่ายได้ตั้งแต่ในห้องไปจนถึงหน้าหาดเลย โดยห้องราคาเริ่มต้น 1,900 บาท ที่พักที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับการพักผ่อนแบบชิลๆ SaiKaew Beach Resort ตั้งอยู่บนหาดทรายแก้ว ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นชายหาดที่มีทรายขาวละเอียดเหมือนผงแป้ง และเป็นหนึ่งในหาดที่โด่งดังและยาวที่สุดบนเกาะเสม็ดไฮไลท์ของที่นี่คือต้นไม้รูปหัวใจ มุมถ่ายรูปสุดฮิตอยู่บริเวณลาลูน่าหาดสับปะรด ต้นสักรีสอร์ทเสม็ดต้องไม่พลาดมาเช็คอินที่นี่เลย ที่พักสวยบรรยากาศดี ตั้งอยู่ริมทะเล ซึ่งเป็นจุดเด่นของเกาะเสม็ดเหมาะที่จะมาเที่ยวพักผ่อน นอนรับลมชมวิวสักคืนสองคืน นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารเครื่องดื่ม และเรือคายักรวมไปถึงตกหมึกและมอไซค์เช่า บอกได้เลยว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสุดๆ Ao Cho Grand View Hideaway Resort ที่พักเกาะติดทะเล ที่ตอนนี้เขามาพร้อมโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2566 แพ็กเกจ 2 วัน 1 คืน ราคาเริ่มต้นท่านละ 2,450 บาทเท่านั้น โดยทุกๆการจองสามารถใช้บริการหน้ากากดำน้ำ เรือคายัก SUP board เสื้อชูชีพฟรี คุ้มขนาดนี้ไม่จองไม่ได้แล้ว Lalune Beach Resort ที่พักเกาะเสม็ดโปรดีๆ ที่ Lalune Beach Resort ที่พักอาหารสามมื้อ กิจกรรมทางทะเล การเดินทาง ราคาเริ่มต้นที่ 1,500 บาท เข้าพัก 10 มีนาคม ถึง 30 เมษายน 2566 ฟรีค่าเข้าอุทยานสำหรับ 2 ท่าน เฉพาะคนไทยเท่านั้น เรือสปีดโบ๊ทรับส่งไปกลับตามรอบ Sangthian Beach Resort ที่พักติดทะเล มีหาดส่วนตัว เตรียมบิกินี่มาถ่ายรูปกันได้เลย ไฮไลท์ของที่นี่คือห้องพาโนรามาที่มีอ่างน้ำที่ระเบียงนอกห้อง เห็นวิวทะเลแบบพาโนรามาตามชื่อห้องเลย โปรใหม่จัดแบบเน้นๆ จ่ายเพียง 1,550 บาทต่อคน รวมที่พักติดทะเล อาหารเช้า อาหารกลางวัน และอาหารเย็น ทางรีสอร์ทมีบริการถ่ายรูปฟรีให้ด้วยนะ พร้อมกิจกรรมต่างๆ อีกมากมายฟรี